โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของการเร่งตัดทุเรียนอ่อนขายในช่วงต้นฤดูเพื่อทำกำไร อย่างที่บอกไปช่วงต้นฤดูที่ผ่านมาเนี่ยกระดุม
อืม
สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ไม่ค่อยจะมีแบบนี้นะ
ไม่ค่อยมี
เออ
คือราคาสูงขึ้นถ้าเทียบกับปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับ
ครับ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่คนเห็นว่าทำกำไรได้ดี ก็ตัดทุเรียนแบบ
อืม
เหมาสวนเลย
อ่าอ่า
สุกกลางดิบนี่ไปด้วยกันหมดทั้งตู้เลย
ไปหมดเลยเนียนเลยอืม
อ่า ทีนี้พอไปตรวจพบ ตามตู้ตามด่านต่างๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าระงับ
ครับ
นะแล้วช่วงนี้ทางด่านที่จีนก็บางด่านยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมใช่ใช่
นะครับ ก็จะไปออกันอยู่ตรงด่านเกิดความเสียหายนะครับ
อืม
ในเรื่องนี้นะครับก็ท่านนายกบอกว่าห่วงนะครับต่อเรื่องของความเชื่อมั่นทุเรียนคุณภาพของไทย สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เข้มงวดในการตรวจสอบคุณภาพของทุเรียนก่อนที่จะจำหน่ายแก่ผู้บริโภค หลักๆก็จะต้องเป็นเกษตรจังหวัดนะครับ
อืม
บางจังหวัดก็จะมีชุดเฉพาะกิจ
ครับ
ในการสกัดกั้นทุเรียนอ่อนนะครับ อย่างของจันทบุรีก็จะมีทีมเล็บเหี่ยว
อืม
นี่นะครับของ
ครับ
สำนัก วิจัยและพัฒนาเกษตรที่หกเขตที่หกนะลงไปตรวจสอบตามลงตามอะไรต่างๆ
ครับ
ว่าทุเรียนที่ส่งออกเนี่ยมีทุเรียนอ่อนปะปนไปไหม
อืม
ถ้าพบเกินเกณฑ์ที่กำหนดเขาก็จะระงับทั้งชุดเลย
ครับ
นะครับเนี่ยก็คือเรื่องของทุเรียนอ่อน มาดูในส่วนของบทลงโทษจะมีความผิดอยู่สองส่วน
อ่า ครับ
อันดับแรกก็คือความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
นะครับ อันนี้มีโทษปรับไม่เกิน หกพัน บาท
ครับ
จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับ อีกส่วนหนึ่งหนักหน่อยนะครับ พรบคุ้มครองผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบเจ็ด
อืม ครับ
ระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือไม่เกิน หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับครับ